สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีและสวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับสำหรับวันนี้ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีวัตถุมงคลนะครับบางอย่างนะครับมาให้ ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับรับชมกันเหมือนเดิมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมาคุยกันเนาะนะครับว่า มีอะไรนะครับน่าสนใจนะครับ ก็ เมื่อวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับไป หาวัตถุมงคล มาให้ทุกท่านนะครับพอดีได้ของดีมานะครับ ของเก่าปีลึกนะครับอ่ะนะครับใครที่ยังสนใจวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับ หรือว่าจะสแกนตามนี้ได้เลยนะครับแอดไลน์มาตามนี้เลยนะครับสแกนตัวนี้แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ สนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ กดแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะนะครับอ่าพอดีผมผมคิดว่าผมจะตอนนี้ผมกำลังหาตะกรุดรุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็มีมีตะกรุดนะครับผมจะให้ อ่า กำลังหาอยู่นะครับพอดีเดี๋ยวผมจะทำตะกรุดใส่หลอดนะครับพอดีผมได้น้ำมันน้ำมัน น้ำมันเสน่ห์เนี่ยนะครับจันหอมนี่มานะครับเป็นน้ำมันจันหอมนะครับเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับน้ำมันตัวนี้นะครับอ่าหอมมากนะครับบอกได้เลยว่าหอมมากนะครับตัวนี้เป็นดี นี่นะครับดีมากนะครับหอมมากนะครับ เอาทาตาม ตัวก็ได้นะครับเป็นน้ำมันที่หอมที่ดีนะครับพอดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เสกแล้วนะครับตัวนี้นะครับยิ่งละถ้ามีตะกรุดเนี่ยเราไปใส่อ่าไปทำตะกรุดแล้วก็เอาน้ำมันใส่นะครับผมบอกเลยว่าจะเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมมากนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับก็อ่าลืมเนาะนี่นะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ยังเหลือนะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับ เหลือนะครับยังไม่มีคนปิดนะครับเสือเฒ่านอนกินเหรียญนี้นะครับนี่นะครับ สวยนะครับบอกได้เลยว่าอนาคตเนี่ยนะครับอนาคตไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ หน้ากากปอกเนี่ยนะครับสวยมากนะครับไปเลี่ยมกรอบสวยๆนี่บอกเลยว่าสุดยอด นะครับตัวนี้นะครับ งานไม่เลี่ยมนะครับยังไม่เลี่ยมเนี่ยนะครับแต่ถ้าเลี่ยมเนี่ยราคาผมบอกเลยว่าไปอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ไม่เลี่ยมเนี่ยผมก็คิดอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเลี่ยมผมก็คิดค่าเลี่ยมอีกนะครับฉะนั้นใครที่จะเอาไปทำงานเลี่ยมเนี่ยได้เลยนะครับเอาไปเลี่ยมสวยๆได้เลยนะครับหรือว่าเราจะไปเลี่ยมกรอบอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยเอาไปใส่กรอบอย่างนี้นี่นะครับด้านนอกทำเป็นอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นลายแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับใครที่ อยากเอาไปเลี่ยมนะครับสวยๆนะครับก็ได้นะครับอ่ะนะครับ พอดีอ่า ไปได้ของของของดีมาปีห้าแปด นะครับตัวนี้ออกงานไหว้ครูนะครับออกงานไหว้ครูปีห้าแปดนะครับวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพร้อมตัวนี้ชุดนี้ทั้งทั้งชุดเลยนะครับทั้งฝ้ายผูกแขนทั้งตัวนี้นะครับจะออกพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่ารูปถ่ายนะครับ นี่นะครับ ถ้าไปเลี่ยมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับไปเลี่ยมกรอบนะครับเลี่ยมกรอบแล้วสวยมากนะครับชุดนี้นะครับเป็นออกงานไหว้ครูนะครับผมบอกเลยว่าของที่ออกงานไหว้ครูเนี่ยเป็นของที่แรง นะครับเป็นของที่แรงนะครับฉะนั้นใครที่หาอยู่นะครับรีบเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นจีวรรุ่นแรกหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นจีวรรุ่นแรกหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรพร้อมรอยจาน นี่นะครับพร้อมรอยจาน นะครับผมได้มาเก้าแผ่น นะครับได้มาเก้าบานนะครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับใคร สนใจนะครับก็ พิมพ์มาได้เลยนะครับมีไม่เยอะเหลืออยู่น่าจะประมาณ สองสาม บานนี่แหละนะครับจะหมดแล้วนะครับ ได้มาเก้าบานนะครับของเก่าเลยนะครับปีลึกนะครับออกงานไหว้ครูอ่างานอ่างานไหว้ครูนะครับที่ระลึกงานไหว้ครูนะครับพ่อเสือดำนะครับพ่อเสือดำก็คืออ่า เสือดำก็คือ ลูกศิษย์เอกหลวงพ่อไฉนนะครับจะมีเสือดำเสือขาวนะครับเสือดำก็คืออาจารย์แจ็คนะครับเสือขาวก็คืออาจารย์บอยนะครับนี่นะครับออกงานไหว้ครูบอกเลยว่านะครับของเนี่ยนะครับคือของหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นออกเอาไปออกแจกงานไหว้ครูของอาจารย์แจ็คนะครับแล้วก็คิดดูว่าอาจารย์แจ็คเอาไปเสกเพิ่มอีกเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับใครที่เคย ไอ้นี่นะครับบอกเลยว่าแล้วยิ่งด้านหลังเนี่ยจีวรรุ่นแรกพร้อมจานเนี่ยนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับของเก่าปีลึกนะครับของดีปีลึกนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่นะครับออกห้าแปด นะครับที่ระลึกงานไหว้ครูนะครับมีมาตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะเหลือสองเหลือสองอันสุดท้ายนะครับนี่นะครับเหลือสองบานสุดท้ายแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยหมดแล้วหมดเลยเหลือแค่นี้นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็ รีบๆเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยของดีปีลึกนะครับจีวรรุ่นแรกพร้อมรอยจานนะครับฉะนั้นใครที่ สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูครับผมขอบคุณครับ